เมียไม่มา เมียไม่อยู่กูล่าเริงนี่เป็นไงเหมือนผู้หญิงจะ
นี่
ตรงๆคืออ่อยมั้งเข้าทางแล้ว
โอ้ยนี่อ่ะ
ดีไหม
ดีอ่ะ
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ
พี่แฟน
ให้หนู
หา
น็อตโทรมา สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง iPAN Channel บอกเลยครับว่าวันนี้ครับพิเศษจริงๆพิเศษอย่างแรกคือผมมาคนเดียวพิเศษอย่างที่สองคือ เมียไม่มา เมียไม่มาครับจริงๆอยากจะทำเป็นคอนเทนต์เลยนะว่าวันนี้คือหนีเมียเที่ยวหรือเมียไม่อยู่กูล่าเริงนี่เป็นไงผมก็เลยแบบว่าถือโอกาสนี้เลยนัดเดทเลยผมหาผู้หญิงแบบมาคู่กับผมผมจะออกเดทกับใครและเป็นใครไปไม่ได้ครับในวงการนี้น้องที่น่ารักที่สุดที่สวยที่สุดใน6ฉากครับจารย์มีแค่คนเดียวเท่านั้นนั่นก็คือใครกันนะนี่ให้ทายครับน้องคนนั้นคือ ทุกคนน่าจะรู้ครับสาวเซ็กซี่หุ่นดีน่ารักนั่นก็คือน้องพลอยหกฉากครับจารย์แต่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 
สวัสดีค่ะพี่แปนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม และนี่คือน้องพลอยหกฉากครับจารย์ครั
เย้พี่แปนเราจะเปิดตัวกันแล้วเหรอ
บ จริงๆนะเพื่อนๆทุกคนผมกินเงียบกันอยู่นะ กินเงียบมาตลอดนะแต่อันนี้คือเป็นครั้งแรกที่ผมจะต้องเปิดตัวน้องเคยไปออกรายการพี่นิกกี้ป่ะ
เคย
พี่นิกกี้คือเขาพูดอะไรกับเราบ้างตอนที่ไปออกรายการกับพี่นิกกี้
เขาก็จะแบบว่าให้หนูเป็นรองก้อย
โห
ใช่พี่นิกกี้เนี่ยเมาส์เลย
ดูดิ คือไม่เปิดเผยตัว
ใช่ให้หนูเงียบเงียบ
ท่านผู้ชมดูนี่ผู้ชายเนี่ยถ้าสมมติจะเปิดเผยนี่คือต้องเปิดเผยไปเลยอย่างผมน้องไม่มีเป็นรองใครพี่จะมามัดใจน้องพลอย
ค่ะ โอ้ตายแล้ววัน
พี่จะทำทุกอย่างเพื่อจะให้น้องพลอย
นะคะ
รับรักพี่ให้ได้
อุ้ยยากหน่อยนะพี่แปน
จริงเหรอ
จริง
พี่จะทำทุกอย่าง
สายเปย์หรือเปล่า
พี่สายเปย์อยู่แล้ว
โอ้ถ้าเปย์เนี่ยเราคุยกันได้นะ
น้องมีรถยัง
ไม่มีอ่ะ
มาเอากับพี่
อุ้ย
น้องมีคอนโดยัง
ยังไม่มีเลยอะค่ะ
เดี๋ยวมากับพี่
อุ้ย
น้องมีบ้านยัง
ยังไม่มีเลยค่ะ
เดี๋ยวมากับพี่ น้องมีลูกยัง
ยังไม่มีเลยค่ะ
ไปเอากับพี่เฮ้ย
เฮ้
เฉียบ
อุ้ย
อ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้
ค่ะ
ผมกับน้องพลอยจะมาออกเดทกันโดยการที่เราจะมาถ่ายรูป
อืม ใช่ค่ะ
เคยดูรายการแบบว่าแบบยูทูบเบอร์ไหม
อ่า
เกี่ยวกับรีวิวกล้อง
อ่า
ก๊อปมาเยือน
อันนี้อะไร
อันนี้ก๊อปมากับเกลื่อน อะไรเนี่ยน้องพลอยส่งอะไรมาพี่วะไปเดี๋ยวเราไปถ่ายรูปกันครับ
ค่ะ
เอาละครับผมตอนนี้นะฮะเดี๋ยวเรามาหามุมถ่ายรูปกับน้องพลอยกันดีกว่านะครับตอนนี้นะครับน้องพลอยรู้ไหมว่าเราอยู่ที่ไหนเนี่ยตอนนี้ชื่อว่าสถานตากอากาศบางปู
ค่ะ เออ
คืออยู่ที่สมุทรปราการนะฮะทุกคนแล้วก็จะมีนกนางแอ่นนะครับอันนี้นกนางแอ่นหรือนกนางนวลเนี่ย
ค่ะ นกนางนวล
นกนางนวล
อืม
ใครนางแอ่นใครพูดวะ นกนางนวลคือเต็มเลยนะครับ
แต่หนูไม่นกนะ
วันนี้น้องไม่นกแน่ น้องเจอพี่น้องไม่นกแน่ๆ
อืม
เฮ้ย โอ้ยอย่างนี้มันดีอย่างนี้นี่หว่าคือเมียไม่อยู่มันดีอย่างนี้
เออ
มาเดี๋ยวถ่ายรูปกันดีกว่า
ไป
เป็นการเดทที่ทุลักทุเลมากและคือต้องให้คู่เดทเนี่ยคือมาโยนอาหารนกแล้วก็ต้องมาโพสท่านี่คือลำบากมากถ้าใครจะออกเดทกับผู้หญิงอย่ามาให้อาหารนก โอเคเมื่อกี้ผมถ่ายให้น้องพลอยแล้วเดี๋ยวทีนี้น้องพลอยต้องถ่ายให้ผมบ้าง
ค่ะ ได้เลยพี่แปน
โอเคนะจ๊ะ
พี่แปนจะได้รู้ว่านกมันจะพุ่งมามันจะเป็นยังไง
เหรอพี่จะกระโดดกัดคอมัน
มา
อยู่กับผู้หญิงต้องโชว์หน่อยว่าเราปกป้องเขาได้น้องคอยดู step พี่เฮ้ยน้องเอาน้อง น้องมานี่น้องมานี่น้องมาน้องเฮ้ยน้องเอาเฮ้ยน้องเฮ้ยนี่เอาโอ้ยแม่นนิดหน่อยแม่นหน่อยดิแม่นหน่อยดิเราอะได้รูปบ้างไหม
ได้ลูกเดียว
เดี๋ยวพี่จะค้างไว้เลย
ได้
เอาจริงๆนะกูยืนเฉยๆก็ได้เดี๋ยวให้นกมันมาเองเดี๋ยวไม่ได้คือพี่อุตส่าห์ train ไว้เดี๋ยวพี่ขอด่ามาหน่อยมานี่มานี่โรมิโอนะคราวหลังก็บินโฉบให้มันดีๆหน่อยดูจอนนี่เขาเนี่ยจอนนี่เขาทำดีมากเฮ้ยเอ็ดเวิร์ดมานี่เอ็ดเวิร์ดมาเอ็ดเวิร์ดกลับมาคราวหน้าน่าจะไปให้กินอีกแล้วแคบหมูเนี่ยจริงๆเลยน้องพลอย
จ๋า
พี่ถามหน่อยวันนี้ที่พี่พามาที่สถานตากอากาศบางปูเนี่ยมาถ่ายรูปกับนกนางนวล
ค่ะ
มันพอที่จะมัดใจน้องพลอยได้บ้างไหม
ก็ได้แค่แบบ 25% เต็มร้อย
25% เองเหรอ
ใช่แต่จริงๆแล้วพลอยน่ะชอบที่ร่มมากกว่าเพราะเนี่ยมันกลางแจ้งคนเยอะแยะ
เหรอ
อืม
เหมือนผู้หญิงจะเอาตรงๆคืออ่อยไหมจะอ่อยไหมคือเขาไม่ชอบกลางแจ้งนะเข้าทางแล้ว
คุยกับใครมาเมื่อกี้
ไม่มีอะไรจ้ะ
อืม
คือน้องพลอยคือเอาจริงๆนะพี่อ่ะมีเซอร์ไพรส์พิเศษให้กับน้องพลอยเลยพี่ไม่เคยทำแบบนี้ให้ใครมาก่อนด้วย
จ๋า อืม
เมื่อกี้น้องบอกว่าน้องยังไม่มีบ้าน
ใช่ยังไม่มีบ้าน
พี่จะซื้อบ้านให้น้องพลอย
จริงหรือเปล่า
จริงตรงนี้เลยเอาประกาศตรงนี้เลย
อุ้ย
เอ็ดเวิร์ดฟังไว้นะผมจะซื้อบ้านให้น้องพลอยโรสไปแจ้งบาทหลวงเลยนะชื่ออะไรอ่ะ ชื่ออะไรเราชื่ออะไร
โรมิโอโรมิโอ
ดีนะกูนึกชื่อมึงไม่ออก แล้วจับขี้ไปเต็มๆด้วย แต่ตอนนี้พี่ร้อนมากเลยอ่ะ
โอ้
เก็บในกระเป๋า เอาละครับ ทุกคนครับ
อุ๊ยทำไมตัวงอเลยอะค่ะ
พี่ถ่ายรูปเมื่อกี้เลยพี่ปวดหลัง
โอ้
เอาเป็นว่าเราเก็บเสียงนี้ไปใช้ให้ถูกที่ดีกว่า
โอเค
ไปเลย
ไป
พร้อมหรือยังน้องพลอย
โอ้ยพี่แฟนตื่นเต้นน่ะ
ตื่นเต้นเหรอพี่ไม่อยากเปิดตาเลย
ทำไมอ่ะ
พี่อยากอยู่แบบนี้
อุ้ย
<laughs> พร้อมนะ
ค่ะ
ถ้าพร้อมแล้ว1 2 3เปิดตาเลย
อุ้ยพี่แฟนสวยอ่ะ
เซอร์ไพรส์
อุ้ย ให้หนูให้หนูเหรอ
อะไรนะ อย่าเรียกว่าบ้านหนูเรียกว่าบ้านเรา
อุ้ยพี่แฟนอ่ะโหกลับหนูเลยนะ
กลับตรงนี้กลับตรงนี้กลับเน้นๆกลับนี้เน้นๆเน้นๆเฮ้ย น้องพลอย
จ๋า
อยากรู้ไหมว่าที่นี่คือที่ไหน
โอ้อยากรู้พี่แปนพาหนูมาไหนเนี่ย
ที่นี่คือโครงการบ้านที่สวยมากๆเลยนั่นคือโครงการสิวารมณ์เนเจอร์พลัสสุขุมวิทบางปูจ้ะ
โอ้ย
นี่เห็นไหมฝั่งตรงข้ามนี่เลยสถานตากอากาศบางปู
โอ้
ฝั่งตรงข้ามกันเลย
ไม่ไกล
ไม่ไกลเลยเข้าข้างในเลยไหมพี่ไม่ไหวแล้ว
อุ้ยใจเย็นๆสิพี่แปนโอ้นะ
เอาไปเข้า ข้างใน อะไรพี่จะไปดูข้างใน พาไปดูข้างใน
อ่ะไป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 
ไปนะ
ไป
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 เร็ว
อุ้ยพี่แปนสวยอ่ะ
เป็นไงจ๊ะ สวยไหม
สวยอ่ะอุ้ยทำไมรู้ใจหนูอ่ะว่าหนูชอบอะไรแบบนี้อ่ะ
นี่มานั่งตรงนี้เลยเดี๋ยว นั่งเลยนั่งเลย
อุ้ย
นั่งเลย โซฟาเลยไหมโซฟาเลยไหม
อุ้ย ใจเย็นๆพี่แปน
เป็นไงชอบไหมคะ
<laughs> ชอบค่ะ
นี่คือบ้านแฝดสไตล์บ้านเดี่ยวนะ
อ๋อ
เขาตกแต่งแบบว่าแนว American cottage
อื
คือสวยมากๆเลยแล้วพี่รู้สึกว่า
ม อุ้ย
มันเหมาะกับเรา
อุ้ย
มันเหมาะกับเรามาก นะ
จริงนะพี่แปนเพราะว่าตอนที่พลอยเดินเข้ามาเนี่ยจริงๆแล้วบ้านแฝดทั่วๆไปเนี่ยที่พลอยเห็นอะ
จ้ะ
คือห้องครัวหรือว่าห้องน้ำเขาจะติดกันแต่ว่าเนี่ยไม่ติดกันเราสามารถเดินรอบบ้านได้เลยู
ถ ก
เราจะเสียงดังเอิกอาร์ก็ได้ใช่ไหม
โฮโฮ ฮ่าฮ่า
เอ้ย
ไม่ได้ยิน
อุ้ย
นะพี่พาชมบ้านดีกว่าเผื่อแบบว่าน้องพลอยอยากได้เลยเพิ่มเติมเดี๋ยวพี่จะจัดให้มาตรงนี้ปุ๊บเราทานข้าวกันตรงนี้
อ๋อ
ปุ๊บทานข้าวตรงนี้ ที่นี่นะคือนอกจากอยู่แล้วเนี่ยคือเราสามารถที่จะตกแต่งตามสไตล์เราได้เลยเราอยากได้สไตล์แบบไหนอีกห้องหนึ่งที่พี่ภูมิใจนำเสนอเลยนะ
อ๋อ อืม
และเหมาะกับเรามากเรามีห้อง private
อุ้ย
เป็นห้อง private สำหรับเรา
โอ้ย
โทนแบบอึมครึมนี่เลยจ้ะน้องพลอยจ๋า
โอ้ยพี่แฟ
เป็นไงฮะ
น ดี อ่ะเป็นแบบอีกมุมหนึ่งที่อึมครึมสวีทอะไรอย่างงี้ดูหรูหรานะ
นี่ ใช่ สมมุติแบบ เวลาเราแบบนั่งแล้วเราก็ดูแบบซีรีส์แต่จริงๆห้องนี้มันจะเป็นห้องนอนที่4นะแต่เราสามารถแบบทำแบบตกแต่งเป็นห้องทำงานห้องนั่งเล่นห้องแบบคาราโอเกะได้หมดเลยเป็นไงชอบไหมคะ
อืม อืม ชอบค่ะ
อันนี้คือยังเป็นโซนทางด้านล่างอยู่นะ
อือหือ
คือโซนด้านล่างเนี่ยก็จะเห็นว่าเข้ามาปุ๊บจะเป็นห้องนั่งเล่น
อืม
นะเป็นโต๊ะทานอาหารเป็นห้องครัว
ค่ะแล้วก็ห้องครัว
นะครับแล้วก็ใครอยากแบบต่อเติมครัวไทยก็ต่อเติมได้เลย
อืม
ชั้นบนมีอีก3ห้องนอน
อุ้ยตื่นเต้นอ่ะ
เนาะไปดูข้างบนดีกว่า
ป่ะ
มาจ้ะน้องพลอยจ๋า
ค่ะ
ชั้น2
อุ้ยแต่พลอยชอบบันไดเขานะอย่างแรกคือเวลาพลอยจะดูอะไรเงี้ยพลอยจะนึกถึงบันไดพี่แปนเพราะว่ามันไม่กลวงอ่ะ
มันแบบโล่งโปร่งใช่ไหม
แล้วก็มาดูแน่นหนาพี่เวลาเหยียบเวลาอะไรอย่างเงี้ยคือดูแน่นหนาอะไรอย่างงี้ใช่
เนี่ย มั่นคง อ่ะพี่พามาดูห้องแรกก่อนเลยห้องแรกนี่คือห้องนอนที่3นะก็จะเป็นห้องนอนแบบว่าสำหรับเด็กๆมานอนอันนี้อาจจะเป็นห้องนอนแบบลูกชายเมื่อกี้ห้องลูกชาย
จ้ะ อืม อ่า จ้ะ
พามาดูห้องลูกสาวดีกว่า
โอ้ย
นี่หวานแหววสไตล์ลูกสาว
โอ้ยคิ้วคิ้วน่ารัก
เป็นไง พี่จัดไว้หมดแล้วว่าห้องลูกสาวเราต้องเป็นยังไง
โอ้ อ๋อจะมีลูกสาวแล้วก็มีลูกชาย
ใช่ไหมเมื่อกี้ตอนที่อยู่บางปู
25%
25 ตอนนี้เนี่ยจากดูจากข้างล่างขึ้นมาตรงนี้สักเท่าไหร่ดีสักเท่าไหร่ดี
อือหือ ตอนนี้เนี่ยหนูให้สัก 75%แล้วกัน
โอเค
เพราะว่ามาถึงนี่คือประทับใจบ้านละ
เพิ่มมาอีก 50% ห้องนู้นผมปิดจ็อบเลย
ใช่ ปะ
ไปห้อง Master Bedroom กันดีกว่านี่มีห้องน้ำด้วยนะเป็นห้องน้ำแบบ
อื ม
รวมกัน
อ่า
ห้องน้ำส่วนกลางตรงนี้แล้วก็มาถึงห้องนี้ห้องนอนของเรา
อืม
นี่เข้ามาเลย
ตื่นเต้นอุ้ยสวย
นี่คือห้องนอน Master Bedroom ใหญ่มากคือมีระเบียงด้วยนะเป็นระเบียงส่วนตัวแล้วมีห้องน้ำในตัวด้วย
ค่ะ โอ้ยดีนี่คือทดลองนอนก่อน
อันนี้มานี่ นี่
โอ้ยเนี่ย
ดีไหม
อืมดีอ่ะ
ตากล้องลองออกไปหน่อยดิลองออกไปลองทำเป็นเดินออกไปอะ เอาจริงๆนะคือนิดนึงไหม
อืมจะดีเหรอ
เฮ้ยอะไรเนี่ย
โอ้ย
เฮ้ยโอ้ย
<laughs>
โอ้ยตายแล้วโอ้ยอดเลยเว้ยโอ้ยเราอดจัดกันเลย
ทำไมตัวงอล่ะ
<laughs>
<laughs> ปวดหลังเหรอช่วงนี้
นี่ฝั่งนี้น้องพลอยพี่ตกแต่งให้น้องพลอยเรียบร้อยเลยนะฝั่งนี้
ค่ะ อืมไหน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 
เป็น walk in closet walk in closet ตัวนี้เป็นไงปึ๊บ
โอ้ยคือดีอะมุมโปรดเลยอะสายตาได้เลยแล้วเนี่ย
อันนี้ก็จะเป็นแบบมุมแบบว่ามุมแต่งหน้าแต่งตัว
ค่ะ
แต่งตัวเสร็จปุ๊บเฮ้ยเช็คความเรียบร้อยก็ตรงนี้อันนี้พี่แบบออกแบบให้น้องพลอยโดยเฉพาะเลย
อืม สวยอะ น่ารักจริงๆ
ชอบไหม
ชอบ
ชอบพี่ไหม
ชอบ
นะชอบเลยนะประทับใจเลยนะ
ประทับใจ
คือถ้าสมมติน้องพลอยยังไม่สะใจนี่คือบ้านแฝดสไตล์บ้านเดี่ยว
อืม
พี่จะพาไปดูอีกที่หนึ่ง
มีด้วยเหรอ
ในโครงการนี้
เหรอ
เป็นทาวน์โฮม
อุ้ย
ไปดูไหม
ไป
เดี๋ยวพี่พาไปดู เป็นไงจ้าน้องพลอย
อืมพี่แปน
อันนู้นหลังแรก
ค่ะ
อันนี้หลังที่สองเป็นแบบว่าทาวน์โฮม
อือหือ
พื้นที่4ห้องนอน3ห้องน้ำเหมือนกันเลย
โอ้ดีอ่ะชอบนะ
ชอบไหม คือชอบบ้าน
ใช่
ไม่มีชอบกูสักนิดนึง <laughs> ชอบไหมเนี่ยตกลง
<laughs> ชอบชอบทางบ้านแล้วก็เพิ่มขึ้นอีกนิดนึงเปอร์เซ็นต์นะให้พี่แปนอะเพิ่มขึ้นเลย
จริงเหรอ
จริง
ตอนแรกเมื่อกี้75 ตอนนี้พอได้ทาวน์โฮมอีกสักหลังนึงเท่าไหร่แล้วเปอร์เซ็นต์ความรักของเรา
75 เป็น85แล้วกัน
85
อืม
อีก 15%
ใช่ พอมีอะไรที่จะมัดใจหนูได้อีกไหม
โอ้โห
ทำไมคะ
ถ้าเอาอย่างนี้เหรอบ้านอีกสักหลังนึงไหม อีกสักโครงการหนึ่งไหม
จริงเหรอมีอีกเหรอ
ที่นี่คือโครงการสิวารมณ์เนเจอร์พลัสยังไม่พอใช่ไหมพี่ให้อีกโครงการหนึ่งเลย โครงการสิวารมณ์ปาร์คสุขุมวิทบางปู
อุ้
เนี่ยห่างจากตรงเนี้ย15
ย
นาทีถึง
จริงเหรอพี่
ไปดูไหม
ไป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 อยากเห็น
ไปดูเลยครับ เป็นไง เป็นไง
อุ้ยสวยอ่ะคือบอกตรงนะทั้งสามหลังที่ดูนี่คือแบบดีหมดชอบหมดคือดีอะพี่แปน
สองโครงการพี่พาไปดูแล้วน้องต้องให้คำตอบพี่แล้วแหละพี่ต้องการรวบหัวรวบหางเฮ้ย
อืมพี่แป
พี่ต้องการคำตอบจากเราพี่ไม่เคยให้ใครมากขนาดนี้นะถ้ามากกว่า3หลังนี่คือพี่ต้องควักพี่มาให้น้องแล้วพี่ไม่เหลืออะไรแล้วเนี่ย
น <laughs> ก็ได้
ฮะ
ก็ได้
ก็ได้เนี่ยแปลว่าไม่ได้
ได้
ได้อะไร เร็วๆคนดูรออยู่ เดี๋ยวนะที่นู่นมีบ้าน แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ
พี่แปน
เฮ้ยหนู
หา
น็อตโทรมาเงียบเลยนะเงียบเสียงเลยนะโอ้ยโหทำห่านตอนนี้ แป๊บนึงแป๊บนึงฮัลโหลหนูว่าไง
ทำอะไรอยู่
ถ่ายรายการไง
อยู่ไหนอ่ะ
อยู่บางปู
ทำไมไม่เปิดกล้อง
พี่ถ่ายรายการอยู่ไงจะเปิดกล้องทำไมล่ะ
เปิดได้แหมปกติถ่ายก็เปิดได้ตลกแล้วเปิดสิ
หนูเสียงอะไรมันดังก็แก๊กก็แก๊กอะหนู
ทำไม
สัญญาณมันไม่ดีเลยมั้งหนู
อ๋อตลกแล้วตลกแล้วเดี๋ยวบักเดี๋ยวเปิดกล้องอยู่ไหน
เออนี่
ขอดูข้างซ้าย
ข้างซ้าย
ข้างขวา
ข้างอุ้ย
ไง ไปกับสาวที่ไหนพูดสิ
เดี๋ยวพี่ถ่ายเสร็จแล้วพี่กลับแล้วไม่มีอะไรแล้วอดแล้วเอ้ยไม่ใช่ คืออดทำอะไรแล้วเอ้ยไม่ใช่หมายถึงว่าพี่คงไม่ได้ทำอะไรกันต่อแล้วเอ้ยไม่ใช่พี่คงแยกย้ายกลับเลย
พอแล้วล่ะพิรุธอะมันเกินที่จะมีแล้วล่ะ
งั้นเดี๋ยวพี่กลับเลยนะแค่นี้นะ
กี่นาทีถึงเปิดแมปแล้วส่งมา เป็นไร
ไม่มีอะไรหนูเออเดี๋ยวพี่
เป็นอะไร
รีบทำ
แคปมาด้วย
ฮะ
มาแค่นี้แหละ
พี่แป
จบแล้ว
น
จบแล้วพลอย โอ
โอ้โห้
ย
โอ้ โอ้โห
นี่ โอ้โห
ไฟลุก
มีส่งสติกเกอร์อะไรขนาดนั้นน่ะ
โอ้โห
ชิบหายแล้วซวยแล้ว
พี่แปนเรื่องของเรานี่ไม่ได้แล้วนะเนี่ย
ตรงนี้เลยไหม
โอ๊ยใจเย็น
ฮะ ไม่มันต้องลูบหูลูบหางแล้วพลอย
โอ้โห
พี่ว่านะพี่เลือกเลยดีกว่า
ยังไงคะ
พี่เลือกน็อต
ฮะ
ไม่งั้นพี่ตายแน่พี่ตายแน่งั้นพี่ฝากเก็บหน่อยนะพี่ฝากเก็บบ้านหน่อยนะ
ฮะ
เดี๋ยวพี่กลับก่อน
เดี๋ยว
เดี๋ยวครั้งหน้าพี่จะทำให้เนียนกว่านี้ แหมเงียบกริบกว่านี้
นี่จะมีครั้งหน้าอีกเหรอ
ครั้งหน้า โอเคพลอยเจอกันพลอยฮัลโหลหนูจ้าจ้า
ฮัลโหลหนู
โอเค
แล้วดูสิแล้วบอกว่าเรานี่คือที่หนึ่งจะซื้อบ้านสามหลังให้เราพี่แปน
เลิกงั้นเลิกเลยเออ
พี่แปนอะไร
พี่เลิกแล้ว
เลิกอะไร
เลิกใช้โทรศัพท์แล้วมันจะได้ติดตามเราไม่ได้ดีไหม
งั้นหนูเลิกกับพี่เลยละกันไปละ กลับแล้ว
น้องพลอย น้องพลอย พลอย
Hello, darkness, my old friend. I've come to talk with you again.
ครั้งหน้า ผมจะไปออกเดทกับใครช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับขอให้ผมสมหวังขอให้ผมได้ขอให้ผมโดนมันส่งมาอีกแล้ว มันส่งมาอีกแล้วเจอกันครับ iPAN Channel ครับสวัสดีครับ น้องพลอยน้องพลอย โครงการสิวารมณ์เนเจอร์พลัสสุขุมวิทบางปู บ้านหรู และทาวน์โฮม 4 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 2 ที่จอดรถ ติดถนนใหญ่ ใกล้รถไฟฟ้า ตรงข้ามตากอากาศบางปู โปรโมชั่น ลดล้างสต็อก บ้านพร้อมโอน บ้านหรู 4 ห้องนอนใหญ่ เริ่ม 3.69 ล้านบาท จากราคาปกติ 4.49 ล้านบาท 5 ยูนิตสุดท้าย ทาวน์โฮม 4 ห้องนอนใหญ่ เริ่ม 2.39 ล้านบาท จำนวนจำกัดเพียง 5 ยูนิตเท่านั้น โครงการสิวารมณ์ปาร์ค สุขุมวิทบางปู บ้านเดี่ยวสุดหรู สไตล์ British Cozy Vintage ฟังก์ชัน 4 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 2 ที่จอดรถ ติดถนนใหญ่สุขุมวิทบางปู ใกล้โรงพยาบาลรามา บ้านสมาร์ทโฮม ใช้สั่งงานเปิดปิดไฟ แอร์ ทีวี ผ่านมือถือ พร้อมคลับเฮาส์สระว่ายน้ำ เริ่มเพียง 3.89 ล้านบาท จากราคาปกติ 5.09 ล้านบาท แคมเปญพิเศษลดล้างสต็อก บ้านพร้อมโอน ฟรี ค่าใช้จ่ายณวันโอน ช่วยผ่อน 60 เดือน ทั้งโครงการสิวารมณ์เนเจอร์พลัสและสิวารมณ์ปาร์ค สุขุมวิทบางปู วันที่ 13-14 มีนาคมนี้เท่านั้น มีจำนวนจำกัดนะครับ ห้ามพลาด ไม่ซื้อตอนนี้จะซื้อตอนไหน ถูกกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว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  เป็นยังไงครับผมกับแคมเปญพิเศษนะครับผมลดล้างสต็อกบ้านพร้อมโอนนะฮะฟรีค่าใช้จ่ายวันโอนนะครับช่วยผ่อน 60 เดือน โอ้โห ช่วยผ่อนเยอะมาก ๆ เลยนะครับผมทั้งโครงการสิวารมณ์เนเจอร์พลัสนะครับแล้วก็โครงการสิวารมณ์ปาร์คสุขุมวิทบางปูนะครับตั้งแต่วันที่ 13-14 มีนาคมนี้เท่านั้นนะครับผมมีจำนวนจำกัดด้วยห้ามพลาดเลยนะครับผมไม่ซื้อวันนี้จะซื้อตอนไหน ถูกกว่านี้ไม่มีอีกแล้วครับ